คนก็ปันใจให้แดนแน่นอน
ว้าว โอเคฮะดีครับ
จริงๆแล้ววันนี้ไหนๆมายืนด้วยกันนะครับ
ครับ
ขอเคลียร์นิดนึงคือ
ครับ
ถ้าเห็นสองคนมีหลายคนถามว่าใครแก่กว่ากันนะครับ
ครับ
นัทแก่กว่าแดนนะครับ1 ปีนะครับ
ครับอันนั้นเป็นเรื่องของอายุแต่หน้าตาเขาก็ไปเยอะกว่านะ
แล้วเรา แต่เราไม่บอกพศกันละกัน
ครับผม
ให้ไป search ข้อมูลแดนเอาละกันนะครับว่าแดนเกิดพศอะไรแล้วก็บวก1ไปนะครับก็จะเป็นพศของนัท
ครับ แต่เราเรียกกันเป็น
ฮะเฮ้ยต้องลบ1ดิอะไร
น้องแดนน้องนัทด้วยนะฮะ นะเราเวลาเราเรียกแทนกันเราเรียกน้องแดนน้องนัทอะไรมันดูดีนะ
อ๋อน้องนัท
น้องนัทนะน้องแดนนะโอเคนะฮะ
อ๋อเหรอ งั้นเราเรียกน้องแดน
ได้เรียกน้องนัท
โอเค
มันดูน่ารักดีนะฮะ
ฟังดู
ครับ
ไม่คุ้น
ครับทำไมเวทีมันเอียงๆไปทางซ้ายด้วย
มันเอียงไปทางนี้มากเลยครับด้านนี้เป็นแบบว่า
นะฮะ พิเศษอะครับ
พิเศษ
นี่ก็พิเศษพิเศษด้วยกันนะฮะ
พิเศษเหมือนกันอะไรนะ
บัตรเสริมจริงๆอยากจะบอกครับน้องนัทครับ
แป๊บนึงนะครับ
เอาแล้วโชว์แล้ว
ไม่ใช่มันร้อนมาก
ครับผมอ๋อ
ขอบคุณครับ
ฮะ
ฮะ
โชว์บ้างเหรอ
อะไรนะครับน้องแดนเมื่อกี้น้องแดนจะว่าไงนะครับ
มีจะพุงไหมฮะเอาพุง ลืมไปแล้วครับน้องนัท
อ่ะ
ลืมง่ายด้วยเอานะครับตอนนี้เราร้องเพลงกันดีกว่า
ได้ครับ วันนี้ก็ยืมเพลงของน้องว่านมาร้องแล้วกันนะครับ
ครับ
คนนี้เป็นน้องจริงๆนะครับเป็นน้อง เพลงนี้
ซึ่งเพลงนี้เนี่ยเราก็ตั้งใจมากนะครับที่จะร้อง
เขาหัวเราะอะไรกันเขาหัวเราะอะไรกัน
หัวเราะอะไรครับ คนนี้ใช่ไหมที่ปันใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อมีเยอะครับอยู่ ไม่ต้องกลัวครับเกาหลีมาก็ปันใจเหมือนกันนะฮะ
ไม่รักษาสัญญาไงรักษาสัญญา อ๋อเหรอ
ครับ น้องไปทั้งตัวแล้วหัวใจ ครับผม เพลงน้องว่า
ด้านนี้ปันใจบ้างก็ได้นะครับ ด้านเงียบเรียบร้อยมากเลย
ครับ เรามาพูดถึงเพลงคุณว่านหน่อยแล้วกัน
ครับ
นะครับก็อันนี้เราก็ตั้งใจมากเป็นเพลงที่มีความหมายดีๆ
ครับ
นะครับซึ่งเราตั้งใจว่าเราจะร้อง ให้ไม่ผิดให้ได้ นะฮะ
วันนี้ก็จึงมีเนื้อมาอยู่ตรงนี้ด้วย
ครับผมไม่เป็นของใครของมันเลย นะฮะฝั่งนั้นของนัทนะฮะฝั่งนี้ของแดน เอาล่ะแล้วผมจะยืนอยู่นี้ไม่ไปไหนใครอยากถ่ายรูปก็ถ่ายได้เลย พร้อมไหมครับ
พร้อมพร้อมพร้อม
มาลุยกันเลยดีกว่า
อ่ะ
พร้อม
อาจสิ่งที่เจอจะเพียงแค่บังเอิญ ก็คงจะเป็น ความบังเอิญครั้งยิ่งใหญ่ ทำให้ได้รู้ทันทีว่ารักเป็นเช่นไรความหวั่นไหวที่ได้พบในวันนี้ เก็บอาการไว้ข้างในใจห้ามไม่อยู่ อยากให้รู้มีอะไรซ่อนในใจ เป็นสิ่งเล็กๆในมุมลึกลับในหัวใจเก็บเอาไว้เพื่อวันหนึ่งเธอจะรู้ สิ่งที่เล็กๆที่ฉันเรียกมันว่าความรักแค่เพียงได้รักเท่านั้นคงไม่ยิ่งใหญ่แต่โลกของฉันนั้นหมุนไปด้วยหัวใจที่ได้รักเธอ เพราะเธอคือสิ่งที่เล็กๆที่ฉันเรียกเธอว่าความรักเก็บคำว่ารักไม่กล้าพอจะพูดไป อยากให้เธอรู้ฉันรักเธอสุดหัวใจวันพรุ่งนี้เป็นไง หัวใจเป็นของเธอ เธอเห็นคงจะดูไม่ยิ่งใหญ่ แต่มันมีแรงบันดาลใจมากเพียงพอ และข้างในนั้นยังมี หนึ่งใจที่เฝ้ารอแต่เธอคงมองไม่เห็นที่ตรงนี้ สิ่งที่เล็กๆที่ฉันเรียกมันว่าความรักแค่เพียงได้รักเท่านั้นคงไม่ยิ่งใหญ่แต่โลกของฉันนั้นหมุนไปด้วยหัวใจที่ได้รักเธอ เพราะเธอคือสิ่งที่เล็กๆที่ฉันเรียกเธอว่าความรักเก็บคำว่ารักไม่กล้าพอจะพูดไป อยากให้เธอรู้ฉันรักเธอสุดหัวใจวันพรุ่งนี้เป็นไง หัวใจเป็นของเธอ เรียกมันว่าความรักแค่มองได้รักเท่านั้นคงไม่ยิ่งใหญ่แต่โลกของฉัน หมุนไปด้วยความรักเธอ เพราะเธอคือสิ่งที่เล็กๆที่ฉันเรียกเธอว่าความรักเก็บคำว่ารักไม่กล้าพอจะพูดไป อยากให้เธอรู้ รักเธอเหตุและผลเป็นไง หัวใจเป็นของเธอ ขอเรียกเธอว่ารัก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ รอดแล้วหนึ่งเพลงนะฮะ
มีความหมายด้วยป่ะทำไมอันหนึ่งสีขาวอีกอันสีแดง
ความสีขาวนี่เป็นความรักที่บริสุทธิ์นะฮะ
อะไรอันนี้ครับ
สีแดงนี่เหรอครับเป็นความรักที่แสบสัน
<laughs>
ทำไมเขาถึงรู้ว่า
เอ๊ะ เออโอเคงั้นชอบอันนี้โอเคโอเค
ฮะ อะไรนะครับ หิวไหม เดี๋ยวก็กินเข้าไป ยังไม่หิวครับวันนี้เราตั้งใจมา
อ้าวยังไม่ได้กินอะไรมาเหรอ
ยังไม่ได้กินเลยครับ
อ้าว
ลาบอร่อยมากเหรอครับ อันนี้ตั้งใจมาดูหรือตั้งใจมากินฟรี ไม่ใช่ดูเราแล้วหน่อยนะ โอเค เสียงดี
น่ารักจริงๆนะ
นะครับ
อายุเฉลี่ยเท่าไหร่ครับแฟนคลับแดง
ฮะ
ไม่ใช่ ไม่แดง ไม่ใช่ เห็นแบบว่า โอ้โห เสียงกรี๊ดกราร์ดแบบว่า
ฮะ ขาเท้ากันไป นะฮะ
ไม่ตามอายุไงเราอายุแก่กว่าแฟนคลับเราอายุเฉลี่ยก็จะแก่กว่าแฟนคลับแดงนะ อ้าวไม่จริงเหรอ
ถึงแบบถึงว่า
แก่กว่าไม่ใช่อะไรที่ไม่ดีเลยนะทำไมนี่นัดเกิดพรุ่งนี้นะยังภูมิใจที่จะได้เกิดอายุ28นะครับพรุ่งนี้บอกไปแล้ว28 28นะครับ
อ๋อแต่ว่าผมว่า
ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
อายุไม่เท่าไหร่ครับเพราะผมว่าความเร้าใจมันเท่ากันครับ
ทำไม โอ้ แอบไปพิสูจน์มาหรือเปล่า
เอายังไงดีเราครับนัด
อ่ะ มีเพลง
ครับผม
เพลงนี้มันมากด้วยนะครับ
มันเลย